สิบสองหัวโตเอามาใส่สติลสองห้าศูนย์ เอาไว้ตัดต้นไม้ครับพาขึ้นต้นไม้ ตัดบนที่สูงบาร์สั้นๆมันง่าย ง่ายแล้วก็ไม่หนัก ไม่ล้าด้วยครับ มันไม่หนัก สติลรุ่นหนึ่งแปดศูนย์รุ่นสองห้าศูนย์ต้องตัดท้ายครับ ตัดท้ายเลียนแบบของเดิม วาดแบบครับตัดง่าย ตัดตามแบบ ตัดเสร็จแล้วก็แต่งท้ายหน่อยครับ ของสติน ตีนหนึ่งจุดสามหลังเหลี่ยม รุ่นนี้ใช้ยี่สิบสี่ฟันครับ สตินสิบสองหัวโตตัดท้ายใช้ยี่สิบสี่ฟัน ถ้าใช้เครื่องมือในต่อสวยครับ ข้อเสียของรุ่นสองห้าศูนย์ที่เจอก็คือนี่ครับน้ำมันไหลช้ามากครับ สตาร์ทใหม่ๆนี่น้ำมันไหลออกช้ามากต้องเร่งแช่ครับถอดบาร์ออกแล้วเร่งแช่เพื่อไม่ให้บาร์เสียหาย เร่งแช่เพื่อให้น้ำมันออก นี่เร่งภาพให้เร็วครับเพื่อให้ดู ไม่เสียเวลาใส่โซ่กลางต้องเปลี่ยนเป็นสเตอร์แหวนครับ ของเดิมมันเป็นสเตอร์เฟืองถอดออก บาร์ใหม่โซ่ใหม่ ย่นย่นหน่อยครับ อย่าให้ตึงเกิน เสร็จแล้วก็เร่งเครื่องครับเร่งแช่ไว้เลย เพื่อให้บาร์กับโซ่มันเข้ากันได้ครับ เวลาใช้งานเวลาใช้งานจะได้ไม่มีปัญหาครับ นี่เร่งเร่งภาพให้เร็วครับเร่งประมาณหนึ่งนาทีได้ครับหนึ่งนาทีสองนาทีได้ประมาณนั้น เร่งไปเช็คไปครับเช็คน้ำมันว่าออกดีไหมเอ่อเช็คโซ่ว่าหมุนคล่องไหม พอเร่งทุกอย่างเข้าที่แล้วครับ บาร์กับโซ่รู้จักกันดีแล้วก็ปรับโซ่ ปรับโซ่ให้พอดีกับการใช้งาน ปรับโซ่ให้ตึงแล้วก็ยกบาร์ขึ้นมันจะได้ระยะย่นพอดี แล้วขัน ระยะย่นพอดีทุกอย่างลงตัวหมดครับพร้อมใช้งาน โอเคครับสวัสดีครับ